รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เธอรู้บ้างไหมสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเราก็คุ้นเคย แต่พอเฉลยลงเอยว่ามันไม่มีแค่เรื่องเดียว หลายสิ่งหลายอย่าง สร้างสรรค์จากฝันเพียงหนึ่งเดียว Morning Story Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
สนับสนุนโดย Magic Farm Fresh Green Rubber ตาแรด
Morning Story
อ้วนอ้วนอ้วนใครๆก็หาว่าเราเนี่ยอ้วน
บอกสิเออเธอจะเอาเท่าไร เอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร
เออคุณผู้ชมคะ คือวันนี้น้องเมย์กับพี่เอมม่าเขาอินมากเลยค่ะ เพราะว่าเตรียมการออกกำลังกายพร้อมกับการทำงานบ้านมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ น้องเมย์พี่เอมม่าคะมาทักทายคุณผู้ชมกันก่อนค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ไม่มาขัดมาถูด้วยกันเหรอคะพี่ยุ้ย
โอ้ใช
ไม่เป็น่ไรอะค่ะ พี่รอคุยกับคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
อืมยังสะยังไม่สะอาดเลยอ่ะ
วางอุปกรณ์ก่อนค่ะพี่เอมม่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Morning Story เรื่องดีๆยามเช้าค่ะ
Morning Story เรื่องดีๆยามเช้าค่ะ
พบกับพวกเราเป็นประจำแบบนี้นะคะ เช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ เก้าโมงเช้าทาง Modern Nine ที วี ค่ะ
และเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook หรือ Instagram ของ Morning Story นะคะ และสามารถแบ่งปันเรื่องราวดีๆกันเข้ามาได้ทาง เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองศูนย์ อย่างวันนี้นะคะ ให้คุณผู้หญิงส่งเข้ามาค่ะว่ามีความกังวลอะไร เวลาแต่งตัวสวยๆ อย่างเมย์นะคะ เป็นกังวลในเรื่องของต้นขา แล้วก็หน้าท้องที่ยื่นออกมาค่ะพี่เอมม่า
อืม ค่ะ อุ้ยไม่ใช่เฉพาะหน้าท้องหรือต้นขานะคะ ต้นแขนนะคะรวมไปถึงเซลลูไลท์ต่างๆนี่นะคะน่ากลัวมากเลย เพราะว่าเรานี่ต้องหาวิธีในการปกปิดมันค่ะ ไม่ฉะนั้นแล้วใส่เสื้อผ้าอะไรก็ไม่สวย ยิ่งปกปิดนะ ยิ่งกลายเป็นแหนมปะยนเป็นปล้องเป็นปล้องโอ้โหน่ากลัวมากเลยอ่ะ
โอ้โห พอก่อนค่ะ ก่อนที่จะกังวลไปมากกว่านี้เห็นเตรียมอุปกรณ์มาครบแบบนี้เนี่ยแสดงว่าต้องมีในเรื่องของการทำงานบ้านดีๆ
อืม ใช่
มาพร้อมกับหุ่นสวยๆด้วย งานบ้านงานเรือนก็เป๊ะหุ่นก็ฟิตเปรียะจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมๆกันเลยในช่วง เรื่องดีๆอยากเล่า
เรื่องดีๆอยากเล่า
เรื่องดีๆ อยากเล่า
คุณผู้ชมคะเคล็ดลับการออกกำลังกายด้วยงานบ้านที่วันนี้เราทั้งสามคนนำมาเสนอกันนะคะ วิธีแรกของเมย์เลยก็คือ ขัดถูตามจังหวะเพลงค่ะ เลือกจังหวะเพลงที่คุณชอบนะคะ อย่าง Rock and Roll ชาชาชาหรือว่าละตินนะคะทำเป็นประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเมย์จะลองทำให้ดูนะคะ
ค่ะ
Music
โอ้โห มาพร้อมเลย
โอ้โห
อือหือ
สเต็ปมาเต็มค่ะ
ค่ะ คุณแม่บ้านที่ชมอยู่นะคะสามารถทำได้นะคะ
นั่นน่ะสิคะ อ่า
พี่ๆรู้ไหมคะว่าวิธีนี้เนี่ยเราควรที่จะเกร็งกล้ามเนื้อแข
เกร็งแขนอืม
นขา
อืม
แล้วก็หน้าท้องด้วย
ปึ๊บอ่ะ
เคลื่อนไหวเป็นจังหวะค่ะ จังหวะเพลงที่สนุกเนี่ยจะทำให้เราเพลิดเพลินค่ะ
โอ้โหเพลิดเพลินจริงๆ
รับรองว่า
โอ้
ด้วย
วิธีนี้เนี่ย
รู้สึกเกร็งจริงเนาะ
ง่ายแล้วก็เรียกเหงื่อได้ด้วยนะคะพี่เอมม่า
เออน้องเมย์คะตรงนั้นเลอะค่ะน้องเมย์ดีมากค่ะ
ได้ค่ะ ง่ายไหมคะ
ใช่แล้วค่ะแต่วิธีของพี่ก็มีเหมือนกันค่ะน้องเมย์อย่างเช่นเวลาเรานี่นะคะปัดกวาดเช็ดถูบนที่สูงหรือว่าตู้สูงๆนะคะใช้วิธีนี้ค่ะหนึ่งเลยนะคะก็คือเขย่งเท้าขึ้นปุ๊บเกร็งอ่าทั้งแขนทั้งขาหน้าท้องนะคะแล้วก็ค่อยเช็ดถูไปเช็ดถู
ง่ายนะ ค่ะ อื
นึกถึงคนที่เรารักมีความสุขไปยิ้มไปนะคะได้ทั้งสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพกายด้วยนะ
ม
ค่ะ
คะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยให้ทำสลับกันนะคะสิบห้าครั้งเป็นหนึ่งเซตวันหนึ่งทำสามเซตก็พอค่ะ
ส่วนวิธีของยุ้ยนะคะน้องเมย์ค่ะขอตะกร้าผ้ามาเลยค่ะ
ได้เลย
เล็กๆไม่ใหญ่ๆเราจัดนะคะเพราะว่าคุณสาวๆหลายคนจะต้องซักผ้ากันอยู่แล้วนะคะนำตะกร้าผ้านี่แหละค่ะนะคะก็ปริมาณผ้ากะให้พอดีนะคะเสร็จแล้วก็ค่อยๆเทิร์นขึ้นไปเหนือศีรษะค่ะเหยียดขึ้นไปจนสุดแต่ว่ายุ้ยติดเสื้อนะคะอาจจะไม่ได้เหยียดจนสุดก็เหยียดขึ้นไปจนสุดเสร็จแล้วก็ค่อยๆนะคะยกตะกร้าผ้าลงค่ะ
โอ้โห ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของตัวตะกร้าผ้าตัวแขนยังคงอยู่บนเหนือศีรษะอยู่นะคะ
เกร็งไว้ไหมคะ
เกรงไว้ด้วยค่ะทำแบบนี้นะคะง่ายๆเลยค่ะก็เซตหนึ่ง สิบห้าครั้งทำทั้งหมดสามเซตนั่นเองค่ะ
ค่ะ
วิธีนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการกระชับต้นแขนกระชับแผ่นหลังนะคะช่วยให้คุณสาวๆนั้นมีรูปร่างที่สวยงามมากยิ่งขึ้น
อืม
โอ้โห
ค่ะ
เรียกได้ว่าวิธีนี้เรานำมาเสนอนะคะ
ไม่ยากเลยนะคะวิธีนี้
ไม่ยากเลยค่ะ สามารถนำไปปรับใช้กับงานบ้านของคุณได้นะคะ ที่สำคัญเนี่ยต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอนะคะ เรียกได้ว่าหุ่นสวยเป๊ะแล้วก็ประหยัดด้วยล่ะค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะแต่เอาเป็นว่าสำหรับสาวๆหลายคนชมรายการเราแล้วบอกว่าทำไม่ทันแล้วอ่ะเพราะว่าวันนี้ต้องไปปาร์ตี้หรือว่ามีงานด่วนที่ต้องแต่งตัวให้ดูดี
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงหน้า Morning Story ของเรามีเคล็ดลับง่ายๆนำมาฝากคุณผู้ชมกันจะปรับจะยกอย่างไรนะคะให้ดูดีและที่สำคัญปลอดภัยเป็นธรรมชาติพักกันสักครู่ช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อค่ะ
ลองยกไหมคะได้อยู่นะ
ชาชาชา
อื
ชาชาชา
ม
ชาชา
Good tips ถั่วเม็ดเล็ก ๆ อย่างอัลมอนด์มีประโยชน์เหลือหลาย เพราะช่วยลดการดูดซึมของไขมัน หากทานอัลมอนด์เป็นอาหารว่างแทนขนมกรุบกรอบ ก็จะช่วยให้ลดหน้าท้องและลดน้ำหนักได้ผลขึ้นด้วยค่ะ
สมัยก่อนถ้าเป็นโคเซ็ตมันจะบีบเอาลำไส้กระเพาะอาหารลงมาอยู่อยู่ตรงมดลูก
รวมกัน
ทำให้รวมกันทำให้สาวๆเสียชีวิตไปเยอะมากเมื่อร้อยปีที่แล้ว
Morning Story
เรื่องดีๆ ยามเช้า
เอาของขึ้นจากลิงอะ
อุ้ยเสาร์อาทิตย์ก็มาเรามาแต่เช้าเลย
ใช่เป็นพาร์ทไทม์มันก็ขโมยของแว่นตาโทรศัพท์กระเป๋าไอ้พวกเนี้ยเห็นผมนะหนีตะเลิดหมดอะผมไปซัดกับมันตัวตัวเลยมันพยายามจะข่วนผมกระชากหางมันมันร้องแบบ
ขยันมากเลยไม่รู้จะเอาสตางค์ไปทำอะไร
ผ่อนบ้านเนี่ย
ทำได้ทุกอย่างเพื่อผ่อนบ้านที่เรารักแต่สินเชื่อบ้านกรุงไทยผ่อนสบายผ่อนแค่ล้านละพันมีบ้านได้ไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้ธนาคารกรุงไทยก้าวไกลไปกับคุณ
ไอโอดีนอยู่ที่ไหนนะนี่ไงมันอยู่ในอาหารทะเล
มีอยู่ในเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนด้วยนะจ๊ะแล้วก็
ในแกงจืดชามนี้ด้วย
ใส่ใจเรื่องคุณค่าไอโอดีนต้อง
เกลือปรุงทิพย์
เกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีน
ทำไมวันนี้เกษตรกรสวนยางจึงมีความสุขกันทุนหน้า เพราะเขาใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพกรดออร์แกนิกตราแรด ไม่มีกลิ่นฉุนยางแข็งตัวเร็วไม่กัดมือดินไม่เสีย หน้ายางไม่ตายนึ่งแผ่นยางสวยเนื้อยางละเอียดเกษตรกรสวนยางทุกคนมั่นใจใช้กรดออร์แกนิกตราแรด ถูกกว่าดีกว่าคุ้มกว่าต้องตราแรด
คำว่าทหารเนี่ยทุกคนต้องแข็งแรง
แน่นอนครับ
นะจะมาออดออดแอดแอดเหมือนในหนังไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยเนี่ยนะครับลองดูนะครับไม่มีทางทำได้แน่นอน ช่างภาพเป็นลมไปแล้วครับตอนนี้ช่างภาพเราเป็นลมไปแล้วใครที่ทำช้าที่สุดจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็จะมีการกักบริเวณอะไรที่เป็นต้น
Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
เรื่องดีๆ อยากคุย
เออชอบแบบเรียบๆง่ายๆสบายๆใส่แล้วแบบไม่อึดอัดอะค่ะ ก็ต้นแขนต้นขาค่ะจุดจุดแบบส่วนใหญ่ของผู้หญิงที่กังวลกัน
ก็เหมือนบางทีจะค่อนข้างไหล่ใหญ่แต่ว่าตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะดูแบบไม่ค่อยสมดุลก็ต้องเลือกเสื้อผ้าที่มันมันทำให้ไหล่ไม่ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะเป็นส่วนพุงค่ะ แต่ว่าถ้าจะออกงานก็คืองดข้าว ไม่ไม่มั่นใจก็แบบ ถ้าสมมติว่ามีพุงก็เขมวไว้
ก็จะมีกังวลเรื่องพวกต้นแขนนิดหน่อยอะค่ะ เพราะว่าบางทีมันก็ยัง เอ่อไม่ได้อยู่ในจุดที่เราพอใจมากอะค่ะ มันก็ยังไม่ได้เอ่อ firm กระชับหรือว่ามีแบบเป็นกล้ามเล็กๆหรืออะไรที่ใส่ออกมาแล้วจะดูแบบสวยอะค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงเรื่องดีๆอยากคุยค่ะ ถ้าพูดถึงความฝันของสาวๆนะคะ ใครหลายๆคนอยากจะมีหุ่นที่ดี โดยเฉพาะเวลาออกงานที่ต้องแต่งตัวโชว์สัดส่วนนะคะ แน่นอนค่ะปัญหาเรื่องของหน้าท้อง ไขมันต่างๆนะคะ วันนี้ค่ะเมย์มีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์กระชับสัดส่วนค่ะ คุณมินนี่สรทันรัตนารุ่งศรีจะมาพูดคุยกับเราในห้องรับแขกของ Morning Story ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
สวัส่ดีค่ะ
พี่มินนี่คะในฐานะที่พี่มินนี่คลุกคลีกับสาวเล็กสาวใหญ่นะคะ
ค่ะ
ปัญหาของผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ตรงไหนคะ
ปัญหาของผู้หญิงส่วนใหญ่เลยต้องบอกเลยว่าปัญหาจะมีทั้งตัว
อ
อืม
ผู้หญิงเรากับผู้ชายสรีระต่างกัน
ืม
ค่ะ
นะคะ ผู้หญิงเนี่ยเวลาอ้วนจะอ้วนทั้งตัว มีต้นแขืน
อ ม
มีต้นขา มีหน้าท้อง มีสะโพกที่ใหญ่ผายเพละและเละ ต้นขาจะใหญ่นะคะ ต้นขาเนี่ยหลายคนอาจจะคิดแค่ว่าเฮ้ยต้นขาด้านหน้าหรือเปล่าไม่นะคะต้นขาด้านหน้าขาด้านข้างขาด้านหลังและขาด้านใน
อ่า คือทั้งหมดเลย
ช่วงทั้งหมดเลย แล้วก็
อืม
ถ้าหันหลังเนี่ยผู้หญิงจะมีปัญหาหนักกว่าผู้ชายคือมีเซลลูไลท์เยอะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าผู้หญิงเราต้องรองรับการมีลูก
อืม
เพราะฉะนั้นหน้าท้องเนี่ยจะใหญ่เป็นพิเศษ รองรับการมีลูกคืออะไร หน้าท้องเราจะใหญ่ยืดขยายยืดขยายได้มากกว่าผู้ชายผู้ชายเนี่ยถ้าไม่อายุเยอะหรือว่าถ้าไม่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะถ้าถ้าถ้าไม่อ้วนกรรมพันธุ์ด้วยเขาก็จะอ้วนแค่ลงพุงอย่างเดียว
อืม
ค่ะ
แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นผู้หญิงจะมีปัญหาหนักกว่าผู้ชายค่ะทุกส่วนเลย
อืม อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาแบบนี้คืออะไรคะพี่มินนี่
ปัจจัยเลยหนึ่งนะคะอาจจะเกิดมาจากหนึ่งกรรมพันธุ์นะคะอ้วนมาจากบรรพบุรุษเลยรุ่นพ่อรุ่นแม่นะคะพี่ชายพี่สาวน้องชายไล่มาถึงรุ่นเรานี่คืออ้วนกรรมพันธุ์ประเภทแรกอ้วนที่สองค่ะคืออ้วนจากการกินการรับประทานรับประทานโดยที่ไม่ระวังปากทานแป้งเยอะทานไขมันเยอะทานอาหารจังฟู้ดเยอะทานอาหารประเภทสังเคราะห์มาแล้วเรียบร้อยทำให้ร่างกายืกินเข้าไปปุ๊บนะคะสะสมกลายเป็นไขมันมากเกินไป
อืม อืม อ ม ค่ะ
อ้วนประเภทที่สามคืออ้วนที่ไม่ออกกำลังกาย
อืม
นะคะอ้วนประเภทที่สี่คืออ้วนจากการที่เป็นคุณแม่หลังคลอดแล้วต้องดูแลเอาใจใส่ลูกตัวเองดูแลเอาใจใส่ครอบครัวแล้วก็ลืมดูแลเอาใจใส่ตัวเอง
ค่ะ
ทำให้
อืม
คุณแม่หลังคลอดหลายๆคนเนี่ยจะเจอปัญหาว่าลูกเข้าอนุบาลไปละ
ค่ะ
คุณแม่ยังอ้วนอยู่เหมือนเดิม
อ่า
คุณแม่มีลูกในท้องอีกหรือเปล่าเปล่านะคะคุณแม่ยังไม่ได้ลดเลยสองสาวมีปัญหาเรื่องรูปร่างบ้างไหมเอ่ย
<laughs> อืม ก็นี่แหละค่ะ
ลักษณะไม่ค่อยจะมีหุ่นดี
ก็เนี่ยวันนี้ชุดที่ใส่มายุ้ยยังไม่มั่นใจเลยค่ะ
มีค่ะมี
รู้สึกแบบต้องยืนเขมวตลอดใส่เสื้อผ้าก็ไม่สวยกลัวเนื้อมันเพล
ค่ะ
พี่ยุ้ยมีปัญหาเรื่องอะไรถามก่อน
ออกมา
ค่ะ
ของพี่หรอพี่หลักๆจะเป็นต้นขาแล้วก็จะเป็นเอว
อ๋อต้นขา อืม
คล้ายกันเลยเมย์ก็เป็นในช่วงต้นขาค่ะ
อืม
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าแขนเนี่ยจะหย่อนคล้อยแล้ว
โอ้แต่ต้องขอบคุณคอสตูมเขานะเพราะว่าหาเสื้อผ้าได้สวยมากทำให้หลายคนอาจจะมองไม่เห็นปัญหาของของพวกเราได้นี่คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
การเลือกใส่เสื้อผ้าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเมื่อเสื้อผ้าเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญนะคะในการทำให้เรารูปร่างดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะใส่เสื้อผ้าปกตินี่แหละค่ะแต่เสื้อผ้าสามารถช่วยให้เราหุ่นดีได้
ค่ะ อ
อ่า
อืมื
ไม่จำเป็นว่าฉันจะต้องใส่เสื้อผ้าอำพรางหุ่นตัวเองเพียงอย่างเดียว
ม
พี่พี่มินนี่มีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าคะ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วพี่มิ้นเป็นคนอ้วนกรรมพันธุ์มาก่อนนะคะอ้วนกรรมพันธุ์อ้วนทั้งครอบครัวเพราะฉะนั้นเราจะหาวิธีลดน้ำหนักมาเยอะมากอยู่แล้ว
ค่ะ
การกินการอดการพอกการลอกการฉีดเรามีหมดนะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเหนื่อยหน่ายกับการแบกร่างใหญ่ๆของเรา
อืม
เพราะว่าอ้วนกรรมพันธุ์เนี่ยจะปวดข้อปวดเข่าปวดหลังปวดทุกสิ่งอันเลยออกกำลังกายก็จะไม่ได้ก็เลยต้องหาชุดกระชับสัดส่วนเนี่ยที่ที่พี่มิ้นขออนุญาตนะคะใส่มาด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้
ดูไม่ออกใช่ไหม
ดูดีใช่ดูไม่ออกเลยค่ะพี่มิ้น
คือสวดทรงดีมากเลยค่ะใช่ค่ะ
ดูไม่ออกเนาะขออนุญาตนิดนึงค่ะเพราะว่าชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ใส่มานานแล้วนะคะแล้วก็ใส่ไปทุกที่ทุกเวลาใส่ได้ทุกวาระโอกาสใส่ได้ทุกกาลเทศะเลย
เออ ค่ะ คือสามารถใส่ได้จริงในชีวิตประจำวันด้วย
ใช่นะคะชุดนี้นะคะเป็นชุดกระชับสัดส่วนนะคะที่ต้องบอกเลยว่าถ้าเราใส่ชุดแบบนี้ใส่สูทสีปริสขนาดนี้เพื่อเป็นแฟชั่นเหมาะกับรายการนะคะเราก็จะใส่ข้างในสีดำแต่ถ้าเราอยากจะใส่แค่ทับในใส่ในชีวิตประจำวันใส่เล่นโยคะใส่ออกกำลังกายหรือใส่ทำอะไรก็ได้แม้แต่ใส่นอนยังใส่ได้ก็ใส่สีครีมก็ได้ชุดนี้นะคะเป็นวัสดุนำเข้าทั้งตัว
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นะคะมีแนวคิดจากชาวอิตาลีนะคะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใส่โครเซ็ต
ค่ะ
นะสาวๆรู้จักโครเซ็ตเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นึกออกจำได้เลย
ใช่ไหม
ที่มีเชือกรัดด้วย
บอกว่าใช่ใส่โคเซ็ตเขาบอกว่าเอวเหลือ ยี่สิบสาม ได้เลยนะคุณผู้ชม
ถูกถูกถูกสมัยวิกตอเรียนร้อยปีที่แล้วที่ประเทศอิตาลีเนี่ยนะคะผู้หญิงทุกคนจะต้องใส่โครเซ็ตใครไม่ใส่จะถือว่าเป็นผู้หญิงชนชั้นต่ำนะคะในร้อยปีที่แล้วดีไซเนอร์ก็เลยได้แนวคิดมาจากณตอนนั้นแต่สมัยนั้นร้อยกว่าปีโครเซ็ตจะต้องรัดแน่นมากๆเอวผู้หญิงจะต้องเหลือยี่สิบไม่สนใจว่าร่างผู้หญิงมันจะพังหรือมันจะแตกแค่ไหน
อืม อ๋อ นั่นสิคะฟังแบบนี้ยุ้ยกังวล
ถูก
เพราะว่าหลายคนอาจจะตั้งคำถามค่ะว่าบรรดาชุดกระชับสัดส่วนจะไปปรับเปลี่ยนโครงสร้างของร่างกายหรือเปล่า
อืม เออ ไม่เลยนะคะคือต้องบอกว่าสมัยก่อนถ้าเป็นโคเซ็ตมันจะบีบเอาลำไส้กระเพาะอาหารลงมาอยู่อยู่ตรงมดลูก
รวมกัน
ทำให้รวมกันทำให้สาวๆเสียชีวิตไปเยอะมากเมื่อร้อยปีที่แล้วแต่ทำไงได้อะผ่านมาถึงปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มนุษย์โลกเราผู้หญิงทุกคนทุกประเทศทุกวัยชอบอกเอวและสะโพกจึงได้แนวคิดมาจากชุดนะคะแนววิกตอเรียนก็คือผู้หญิงใส่ชุดนี้แล้วต้องมีอกเอวสะโพกแต่ต้องไม่อึดอัดไม่ทำลายสรีระและไม่ทำลายอวัยวะภายในของผู้หญิง
อืม อ่า ค่ะ
อยากให้พี่มินนี่ย้ำสักนิดนึงค่ะว่าชุดนี้เนี่ยเหมาะสำหรับใครคะ
นะคะ จ้ะ เหมาะกับคนที่หนึ่งเลยนะคะอ้วนกรรมพันธุ์หรืออ้วนทั้งล่าง
ค่ะ
สองอ้วนเฉพาะจุดค่ะสามสำหรับคนที่ผอมแล้วไม่เป็นไรฉันไม่มีทางอ้วนแน่นอนเป็นไปไม่ได้คนผอมจะชะล่าใจแล้วเกิดเซลลูไลท์ไม่รู้ตัว
อืม อืม อ๋อแสดงว่าทำให้ตัวผิวเนี่ยกระชับขึ้นได้ด้วย
นะคะ ใช่ค่ะเนื้อผ้าก็ทำมาจากของเปลือกของถั่วแมคคาเดเมีย
ค่ะ
แล้วดูดซับกลิ่นเพราะฉะนั้นไม่ต้องซักบ่อยใครที่อยากจะหุ่นดีแต่ขี้เกียจออกกำลังกายต้องบอกว่าวิธีการทำให้เราหุ่นดีที่ดีที่สุดนะคะคือการออกกำลังกายเท่านั้น
อืม
ค่ะ
ดีกว่าการอดอาหารดีกว่าการเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อเขาเรียกว่าการดูดไขมันดีกว่าการฉีดเมโซคาร์บอกซี่ดีกว่าทุกประเภทนี่คือวิธีธรรมชาติเราต้องออกกำลังกายอย่างเดียวแต่ถ้าข้ออ้างของเราหลายๆคนคือขี้เกียจออกกำลังกาย
ค่ะ อืม
ใช่แล้ว
ต้อง
ค่ะ
ล่ะค่ะ
มีตัวช่วย
โอ้โห ได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยทำให้คุณสาวๆ นั้นมั่นใจได้มากยิ่งขึ้น หรือแม้กระทั่งจะเป็นตัวช่วยที่ดีในการออกงานและต้องการโชว์หุ่นสวยหุ่นเป๊ะได้แบบไร้กังวลค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมการรับประทานอาหารและการออกกำลังกายก็ยังเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้คุณมีรูปร่างที่ดีขึ้นได้นะคะ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณที่มินนี่นะคะ คุณสรธัญรัตนารุ่งศรีที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆกับเราขอบคุณที่มินนี่มากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
พี่มินนี่พี่ยุ้ยคะช่วงหน้าเมย์จะพาไปเล่นเกมบริหารสมอง และอาจจะลดหุ่นได้นะคะ จะเป็นไงติดตามในช่วงหน้าของ Morning Story ค่ะ
โอ้โห แอบจับอะแอบจับได้เลย
สนับสนุนโดย ชุดกระชับสัดส่วนเรอีจิน เกลือปรุงทิพย์ Good tips สาวๆ รู้หรือเปล่าว่าความเครียดก็ทำให้คุณอ้วนขึ้นได้ ดังนั้นลองหาเรื่องเล่าตลกๆ หรือหาหนังตลกมาดูบ้าง เพื่อเป็นการขจัดความเครียด การหัวเราะบ่อยๆ ก็จะทำให้คุณไม่อ้วน และแถมสุขภาพจิตก็ยังดีขึ้นด้วยนะคะ
แล้วความเครียดส่งผลต่อการอ้วนลงพุงของคุณสาวๆด้วย
Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
ชอบจังเลยอ่ะ
พี่ดุงคะพี่ดุงคะ
ฝันเป็น
ขาพี่ดุงอ่ะ พี่ยืดได้เต็มที่เลยนะคะ
เพราะเครื่องบินนกแอร์กว้างนั่งสบายไม่อึดอัด หนึ่งในความสะดวกสบาย ฉลอง สิบ ปีจากนกแอร์
ขนมขาไก่โลตัส อร่อย กรอบทุกซอง การผลิตได้มาตรฐาน โลตัส ขนมขาไก่
อร่อย
คำว่าทหารเนี่ยทุกคนต้องแข็งแรง
แน่นอนครับ
นะจะมาออดออดแอดแอดเหมือนในหนังไม่ได้ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยเนี่ยนะครับ ลองดูนะครับ ไม่มีทางทำได้แน่นอน ช่างภาพเป็นลมไปแล้วครับตอนนี้ช่างภาพเราเป็นลมไปแล้วใครที่ทำช้าที่สุดจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็จะมีการกักบริเวณเลย
ทำไมวันนี้เกษตรกรสวนยางจึงมีความสุขกันทุนหน้า เพราะเขาใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพกรดออร์แกนิกตราแรด ไม่มีกลิ่นฉุน ยางแข็งตัวเร็ว ไม่กัดมือ ดินไม่เสียหน้ายางไม่ตายนึ่ง แผ่นยางสวย เนื้อยางละเอียด เกษตรกรสวนยางทุกคนมั่นใจใช้กรดออร์แกนิกตราแรด ถูกกว่าดีกว่าคุ้มกว่าต้องตราแรด
เพื่อลูกทุ่งไทยเพื่อเกษตรกร Morning Story เรื่องดีๆ ยามเช้า
สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงไทย เครื่องปรับอากาศอีมิเนน
Morning Story
ร้อยแปดเรื่องเด็ดร้อยเจ็ดเรื่องดี
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Morning Story กับในช่วงร้อยแปดเรื่องเด็ด
ร้อยเจ็ดเรื่องดี
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าการออกกำลังกายนอกจากทำให้ในเรื่องของสุขภาพร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์แล้ว
ค่ะ
แต่สุขภาพสมองเนี่ยสำคัญไม่แพ้กันนะ
ใช
เพราะว่าในเรื่องของสมองของคนเรานั้นนะคะ
่
คุณสาวๆใช้คิดใช้อ่านใช้ในการตัดสินใจแล้วหลาย ๆ อย่างนะคะ ในการตัดสินใจทำให้เรานั้นเกิดความเครียด แล้วความเครียดส่งผลต่อการอ้วนลงพุงของคุณสาวๆด้วย
อ๋อ โอ้
เพราะฉะนั้นวันนี้มีวิธีบริหารสมองนำมาฝากกันค่ะ โดยคุณผู้ชมนั้นอาจจะหาเกมที่ช่วยในการบริหารสมองเช่นเกมต่อคำศัพท์หรือว่าเป็นเกมต่อจิ๊กซอว์มาเล่น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้แล้วนะคะ หาหนังสือการทำอาหารหนังสือสุขภาพมาอ่านผ่อนคลายสมอง นอกจากจะช่วยให้ในเรื่องของสุขภาพร่างกายดีแล้ว สุขภาพสมองดีรูปร่างของคุณก็ดีตามไปด้วย
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ พี่ก็ขอเล่นเกมสร้างแลนด์มาร์กก่อนนะค
อื
อื
ะ
มก็พอได้นะคะพี่เอมม่าแต่ว่าเมย์จะ
ม
ค่ะ
ชวนพี่ๆไปเล่นเกมกระดานเหมือนเมื่อก่อนค่ะ พี่ๆรู้จักไหม
เกมกระดานอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะไม่แน่ใจไม่แน่ใจบันไดงูใช่ไหม
ขนาดว่าไม่แน่ใจนะ
พี่เคยเล่นหมากฮอสนะเออ
เออค่ะเมย์จะบอกว่าเกมกระดานสมัยก่อนเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการพูดคุย ปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีกว่าเกมในสมาร์ทโฟนของพี่เอมม่าอีกนะ
อืมพี่ไม่เล่นแล้วอ่า
เดี๋ยวเมย์จะชวนพี่ๆไปเล่นเกมเศรษฐีกัน แต่ว่าจะเป็นที่ไหนอย่างไรติดตามได้เลยค่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
เพลินมากเลย โอ้ยล้มละลาย
โอ้ยน้องเมย์ครับ
ค่ะ
มาที่ร้านนี้ยังมานั่งเล่นเกมมือถืออยู่ได้ยังไงครับ
อ้าวแล้วมาร้านนี้เขาต้องเล่นเกมอะไรเหรอคะ
ที่นี่ต้องเล่นบอร์ดเกมครับเป็น board game cafe นะครับผม
โอ้ยดีจังเลยค่ะแล้วที่นี่มีเกมอะไรบ้างคะพี่
อ่าได้ได้ครับเดี๋ยวพี่แนะนำให้
ค่ะโอ้โหพี่เบียร์คะเกมเยอะแยะไปหมดเลยค่ะมีเกมอะไรบ้างคะเนี่ย
ครับที่จะแนะนำวันนี้นะครับก็จะมีสามเกมนี้ที่ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาที่ร้านนิยมเล่นกันนะครับเป็นเกมที่เล่นไม่ยาก
ค่ะ อืม
ค่ะ
เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นบอร์ดเกมนะครับ
ค่ะน่าเล่นมากๆเลยถ้างั้นเดี๋ยวเราไปนั่งคุยตรงนั้นกันดีกว่าค่ะ
ครับ
พี่เบียร์คะเมย์เห็นว่าในร้านพี่เนี่ยมีเกมเยอะแยะมากมายเลยมีที่มาที่ไปยังไงคะ
อ๋อครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อ่าเล่นบอร์ดเกมพวกเนี้ยนะครับอยู่ที่บ้านนะครับแล้วปกติก็คือเล่นกับครอบครัวแล้วก็อาจจะมีชวนเพื่อนมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็เห็นว่าเอ้ยทุกคนที่เราเหมือนกับให้เขาลองเล่นด้วยอ่ะเขาชอบอ่าสนุกกันใช่ไหมครับ แล้วพอแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราพอบอกคนอื่นว่าเฮ้ยมาเล่นบอร์ดเกมกันเขาก็จะสงสัยว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งแน่นอนไอ้ที่เราจะบอกไปส่วนใหญ่ก็คืออ่ะเกมเศรษฐีเขาก็จะรู้จักกันเพราะเกมเศรษฐีเป็นเกมที่มีมานานแล้วนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้พอเหมือนกับเห็นว่าหลายๆคนยังไม่ค่อยรู้จักบอร์ดเกมพวกนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราเปิดร้านที่มีที่ให้คนมานั่งเล่นกันนะครับให้เขาได้เห็นบอร์ดเกมที่หลากหลายมากกว่าเกมเศรษฐีเนี่ยมันน่าจะเป็นไอเดียที่ดี
เกมนี้เล่นยังไงคะเนี่ย
ครับเกมนี้นะครับก็ชื่อเกมคาคาซอนนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างดังในในบอร์ดเกมนะครับก็คาคาซอนเป็นชื่อเมือง
ค่ะ
ในประเทศฝรั่งเศสทางใต้นะครับเขาก็มีเอกลักษณ์เด่นตรงที่เป็นเมืองที่มีปราสาทกับกำแพงเมืองนะครับเป็นคล้ายๆกับ เมืองนักนักท่องเที่ยวนะครับในเกมนี้เนี่ยเราก็จะ
อืม
ย้อนเวลานะครับกลับไปช่วยกัน เขาเรียกว่าอะไรทำแผนที่สร้างแผนที่เมืองสร้างเมืองกันใหม่นะครับแต่ในเวลาระหว่างที่เราสร้างแผนที่เนี่ยเราก็จะแข่งกันทำคะแนนไปด้วยนะครับ
อืม พี่เบียร์คะ ขอกระซิบถามนิดนึงได้ไหมคะว่าโต๊ะข้างๆเขาเล่นเกมอะไรคะ
อ๋อเกมนี้นะครับเป็นเกมเล่นสองคนโดยเฉพาะนะครับชื่อเกม Lost City เป็นเกมอ่า ไพ่ครับพูดง่ายๆแต่ว่าธีมของมันเนี่ยก็คือว่าอ่าเหมือนกับเราเล่นเป็นคนที่จะส่งคนไปสำรวจพื้นที่นะครับมีห้าพื้นที่เพื่อไปล่าสมบัติอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คือเล่นไพ่แข่งกัน
และสุดท้ายนี้อยากให้พี่เบียร์ฝากถึงเด็กๆในสังคมปัจจุบันนี้ค่ะ เป็นสังคมก้มหน้า บางทีเด็กๆเนี่ยก็ชอบเล่นเกม พี่เบียร์มีมุมมองในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับคือก็อย่างที่ว่านะครับว่าบอร์ดเกมเนี่ยข้อดีของเขาคือการที่ได้เอาคนให้เหมือนกับเข้ามาพูดคุยกันปฏิสัมพันธ์กันนะครับการที่ สังคมช่วงนี้เนี่ยแต่ละคนอยู่ในโลกส่วนตัวนะครับมันก็บางทีอาจจะโดนมองว่าเป็นสิ่งไม่ดีเพราะว่าเหมือนกับเอ๊ะทำไมเขาแบบปิดตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีอยู่ใกล้ๆกับครอบครัวกับคนที่รักกับไม่พูดคุยกันนะครับการที่เรามาเล่นบอร์ดเกมกันเนี่ยก็คือเชื่อมสายสัมพันธ์ภายในครอบครัวหรือกับเพื่อนๆนะครับ
ใช่
ครับผม
ค่ะ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เบียร์มากเลยนะคะ ที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเมย์ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห ดีมากเลยค่ะน้องเมย์เป็นไอเดียที่ดีนะคะ ที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของสังคมก้มหน้าก้มแต่มือถือหน้าจอนี่แหละค่ะ
ค่ะ
และยังเป็นเกมที่ช่วยบริหารสมอง และทำให้เราเนี่ยนะคะคลายเครียดไม่อ้วนด้วยล่ะค่ะ
อืม
ใช่แล้วแล้วค่ะแต่ระวังนะคะว่าอย่ากินเค้กหรือว่าขนมมากจนเกินไป พี่พี่ค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณ Magic Farm Fresh เครื่องปรับอากาศ Eminent และคิดถึงเกลือคิดถึงปรุงทิพย์ค่ะ
และที่ขาดไม่ได้นะคะต้องขอขอบคุณทุก เอส เอ็ม เอส ที่คุณผู้ชมส่งเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันและพูดคุยกันกับเราวันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เช่นเคยกับรายการ Morning Story เรื่องดีๆยามเช้าค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Morning Story.
อ้าวไหนบอกไม่เอา